หมูแม่สาวเขาเบิ่งเพศเขาครับเบิ่งอวัยวะเพศเขาเนาะ อาจจะมีบวมๆหน่อยๆ
ครับ
พอไงซองเบิ่ง <laughs> หูหมีนะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่โซนครับพบกับพวกเขาไทบ้านนอกชาแนลครับแล้วก็มื้อนี้เขามีแขกรับเชิญพิเศษพี่น้อง เป็นเจ้าของฟาร์มหมูป่า ทุ่งนาเอ้ยหมูป่าท่งนาฟาร์มนะพี่น้องซื้อช่อง YouTube เพิ่นพี่นุครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิมาถามข่าวถามข้าวล่ะว่าเป็นจังไดมาจังไดก็กินข้าวกินน้ำไปนำกันพี่น้องเอา กินกินครับกิน
เว่าไปกินไปเนาะเอาเป็นว่าไปกินไปเนาะ
แม่นครับแม่น แต่บักฮุงบักหอย
<laughs>
<laughs> อยู่แต่ละใหม่
บักฮุงบักหอยบักฮุงเพิ่มอีกต่างหาก
เออ เริ่มต้นนี่ไปยังไงมาไงคือได้มาเฮ็ด YouTube เอาที่แรก
อันแรกๆ
เอา YouTube กับหมูนี่ YouTube กับเลี้ยงหมูนี่อันใดมาก่อน
YouTube ก็เลี้ยงหมู
แม่นครับ
เลี้ยงหมูสิมาก่อน
เลี้ยงหมูมาก่อน
แต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะ YouTube ก็เฮ็ดมาอยู่แต่ว่าบ่ได้เกี่ยวกับบัน หมูป่า
อืม
อันแรกๆอ่ะ มันสิบ่เป็นความฟุกก็ได้เด้เนาะ
อืม
<laughs> คนโน้นมีจากความฟุกก่อนล่ะ พวกคือแบบ ที่แรกนั่น อยู่บ้านก็เลี้ยงหมูอยู่แล้ว บัดนี้ ก่อนหน้านั้นก็เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพอยู่บัดนี้ได้งานอยู่บ้านมา
ครับ
ได้งานอยู่บ้านมา ก็เลยหาอาชีพเสริม พอดีได้งานอยู่บ้านบัดนี้เลยคิดว่า อาชีพอยู่บ้านน่ะ มันแค่เฮ็ดแค่อาชีพเดียวบ่ได้
อืม
เฮ็ดแค่อาชีพเดียวบ่ได้เฮาก็เลยมองหาอาชีพเสริม
ก็เลยหาแนวเฮ็ดต่อเฮ็ดเพิ่ม
แม่นเพราะว่าอย่างที่ ทุกมื้อนี่อาชีพเดียวอยู่บ่ได้ครับต้องมีสองอาชีพ แล้วเป็นมีสร้างรายได้ให้เราได้ให้ได้พร้อม
ครับ
มันเลยว่าพ่อแม่อ้ายน่ะคือเพิ่นเลี้ยงหมูมาอยู่แล้วแล้วก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายมาอยู่แล้ว
ครับ อืม
อ้ายก็เลยว่า เอ้ยลองซื้อหมูมาเลี้ยงกับแม่เบิ่ง พอเลี้ยงไปเลี้ยงมาเอ้ามันเข้าท่าเว้ย มันสร้างรายได้ให้เราได้ คือมันตอนนั้นมันยังสร้างได้บ่หลาย
ครับ
มันยังสร้างได้บ่หลาย แต่ที่เนี่ย เฮ็ดไปเฮ็ดมา เขาเริ่มเห็นช่องทางแล้วเริ่มเห็นช่องทางแล้วว่าเฮ้ยหมูมันขายได้มันบ่คือสมัยเก่าอะนะเราต้องคิดว่าจั่งซั้น
นั่นแหละ
คือสมัยเก่าอ่ะคนคิดที่ว่าเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงหยังเนี่ย เพิ่นสิคิดว่า หมูป่าเนี่ยหมูขาวหมูหยังเนี่ย คันหมูขาวเนี่ยเพิ่นสิเลี้ยงขายน้ำหนักคือขายได้ตลอดอยู่แล้วแต่ว่าหมูป่าเนี่ยบ้านเฮาเนี่ยเลี้ยงหมูป่าเนี่ย เลี้ยง ถ้าเป็นแบบสมัยเก่าอ่ะเพิ่นสิเลี้ยงแค่ว่าขายปีใหม่กับสงกรานต์แต่ซุมื้อเนี่ยตลาดมันกว้างแล้วครับตลาดมันกว้างแล้วคือ
ขายได้ตลอด
เขาขายได้ตลอดเขาขายส่งออกต่างประเทศครับ
อืม
ทางสระแก้วทางหยังครับแต่ที่มีพ่อค้ามาแล่นซื้อ
ครับ
มีพ่อค้ามาแล่นซื้อ ผมบอกตัวนี้ว่าคันไผอยากเฮ็ดหมูป่า เขามาถามผมก็ได้อยู่ช่องอันหมูป่าท่งนาฟาร์มเนาะ
ครับผมเดี๋ยว
เอาแบบขายช่องไปน้ำตอน
เออ
<laughs> เขาไปเบิ่งในช่องหมูป่าท่งนาฟาร์มครับ
บ่เดี๋ยวจะทิมลิงก์ไว้ให้พี่น้อง
เขาไปเบิ่งแน่ครับในช่องหมูป่าท่งนาฟาร์มครับ
ผู้ใดสนใจหมูป่า
ถ้าใครอยากได้แบบมือใหม่มือเก่าเนี่ยอยากสนกำลังสนใจเนี่ยบ่รู้ว่า สิติด แบบว่าสิติดต่อผู้ใดสิเริ่มแบบใดเข้าไปเบิ่งในช่องผมก็ได้ครับมีทุกอย่างครับตอนนี้ก็ มีหลากหลายครับคันสนใจตัวใดก็โทรหาเบอร์ผมก็ได้หรือว่ายังก็ได้เข้าไปเบิ่งในช่องผมก็ได้ครับ
อืม
สิหรือว่าอยากติดต่อทางตัวผมโดยตรงอะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งช่องผมก็ได้ครับผม
ยังก่อสร้างหมูป่าทุ่งนาฟาร์ม
หมูป่าทุ่งนาฟาร์มครับผม คนอยากได้หมูเนาะคนอยากได้หมูแบบอยากเลี้ยงใหม่เนาะเดี๋ยวสิแนะนำไป คันเป็นคนอยากได้เลี้ยงหมูใหม่เนี่ย คือเริ่มต้นเนี่ย มีราคาหลักร้อยก็ได้มีเงินหลักร้อย ใจรักอยากเลี้ยงหมูแต่ว่ามีเงิน
หลักร้อยก็เลี้ยงได้
หน่อย มีเงินหลักร้อยอยากเลี้ยงได้
คือเป็นสิเด้ ทางคนเขาเจ้าก็สิคิดว่า
อืม
เอ้ยการเลี้ยงหมูนี่ ต้นทุนมันสูงหรือเปล่า
อืม
เฮาแม่งสิหาเงินใส่วางสินะไปคือเขาก็บ่ฮู้คือบางคนก็บ่ฮู้ว่า
อืม
มันต้องลงทุนจักบาท
อืม
ต้นทุนที่เฮาสิเอามาใส่ซื้อ
อืม
มันต้องมีเท่าใดคือบางคนเขาก็กำลังบ่ถึงสิได้
อ่าคือต้องบอกตัวนี้ก่อนว่า อยู่คอกผมเนี่ยทุนหลักร้อยก็ซื้อได้ครับ
อืม
บ่จำเป็นจะต้องหลักพันครับ มีเพราะว่าหมูอยู่คอกผมอ่ะ ผมมีขายเริ่มต้นกับตัวละ600 600ถึง ถ้าเป็นหมูน้อยนะครับผมจะเริ่มต้นหลักร้อยบ่แม่นตัวละ100 200นะครับ
<laughs> บ่แม่นบ่แม่น บ่แม่นว่า
หลักร้อย
เพราะว่าสิถามว่า <laughs> ว่าสิถามว่าข้อดีข้อเสียนี่
เออ
การเลี้ยงหมูป่านี่
เออ
มีบ่
มี ทุกอย่างครับทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียครับ
มีดีก็ต้องมีเสีย
แม่นทุกอย่างมีข้อดีก็มีข้อเสีย คือต้องบอกตัวนี้เลี้ยงทุกอันทุกอย่างอ่ะถ้าเขายอมรับในข้อเสียเขาได้ มันก็บ่แม่นข้อเสียแหละครับ
มันก็ว่าเป็น
มันแม่นแล้วเขาต้องตั้งมือรับไปได้ถ้าเขารู้ว่ามันสิเกิดแบบนี้บ่แม่นว่าอ้ายเปิดคอกเนี่ยบ่แม่นว่าอ้ายสิบ่เจอปัญหาก็ต้องเจอปัญหามาอยู่แล้ว
ปัญหา
ต้องเจอปัญหามาอยู่แล้วว่าที่เจอนะ เอาเป็นที่เจอเนาะยกตัวอย่างให้เบิ่ง
ครับ เดี๋ยว
อย่างหมูน้อยเนี่ยอย่างหมูน้อยที่เจอเนี่ย หมูน้อยนี่ส่วนมากที่เจอก็จะเป็นพวกท้ายเลี้ยวท้ายขาวครับท้ายเลี้ยวท้ายขาว
อืมท้องเสียจังซี่บ่
แม่นครับเพราะว่า
มันเกิดจากหยังไงท้องเสีย
บางเทื่อมันก็จากที่เคยเห็นนะครับบางเทื่อ แม่เขากินอาหารที่บ่เขาไปกินอาหารนำแม่เขาก็จังซี่
อืม
ว่าลำไส้หมูน้อยเนี่ยลำไส้หมูน้อยเนี่ยเขายังบ่แข็งแรง ลำไส้หมูน้อยเขาจะอ่อนอยู่ เขาก็ต้องบำรุงจากผ่านแม่ไปหาลูกเพราะว่าผ่านน้ำนมไปเนาะ
จากแม่ อืม ก็กินนมแล้วแม่เรา
แต่ว่า แม่นถ้าเขากินบ่ได้แล้วถ้าเขากินน้ำแม่เขาบ่ได้เขาต้องเอาออกมาดูแล ก็สิมีอยู่แล้วล่ะ ถ้าเขายอมรับปัญหาตัวนี้ได้มันก็ บ่ใช่ปัญหาแหละครับ
บ้าน
ส่วน
ข้อดีเดี๋ยววันที่หนึ่ง
พอดีเขาก็ ใส่ระยะเวลาในการเลี้ยงบ่โดนครับ
แต่กับหมูเนื้อหมูอันนี้มันสูสีกันไว้ ระยะเวลา
ก็สูสีแต่ว่า น้ำหนักที่ขายน่ะมันขายได้เร็วกว่า
อืมเพราะว่าตัวซุ้มมัน
ตอนนี้พ่อค้ามันซื้ออยู่ราคาที่3โลขึ้นไปก็มี3โล3โล5 4โล5โล แต่ว่าที่ขายได้ราคาดีน่ะ7โล7โลสิตกตัวละพันขึ้น ถ้า3 โลหาร
หันได้บ่ 3 โล
ฮะ
หันได้บ่
ก็หันได้คือกันก็สิซ้ำหนูนี่แหละ
<laughs> หันหน่อย
ซ้ำหนูนี่ละสิ
นี่ก็ซ้ำหนูนี่แหละ เพื่อกันใส่แบบย่างกันประมาณ7 โลก็ได้อยู่ครับ7 โลกิน7 ถึง 10 คนนี่ได้7 โลเนี่ย
โอ้
ว่าเพออกมันใหญ่เด้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่แล้วเนาะ บ่ได้กลมคิลินคิลิน
แม่น แต่ว่า
กินไอ้กินกินบ้างมันสิเบิดแห้งแล้ว
กินเดกินเอ อัน หมูน้อยเลี้ยงอ่ะทุกมื้อนี่เลี้ยงขายน้ำหนักดีกว่า
มันสิได้เร็วกว่าได้ดีกว่ามา
แม่น แม่คันแบบที่เลี้ยงอ่ะขายแบ่ง แบบว่า ตัวอยากเลี้ยงนี่ ตัวอยากเลี้ยงตัวมาซื้อใหม่
อืม
เขาจะตัดระบบเรื่องน้ำหนักออกเลย เขาเอาแค่ว่า
เบิ่งอายุ บอกว่านี่
จังได๋ล่ะ ยานมแล้วก็ขายเลย
ครับ
เพราะว่าตอนที่ยานมอ่ะเขากินอาหารเป็นแล้วเขาเริ่มกินอาหารแล้ว
อืม
หมูน้อยที่บอกเนี่ยเขากินนมอยู่ประมาณ30 มื้อถึง45 มื้อ
แค่เดือนเดียวเดือนเดียวเดือนกว่า
แม่น แม่น แต่มันสิกินอยู่ประมาณนี้แหละบ่ได้หลายอิหยัง
แล้วหลังจากเช้านมก็ให้อาหารมันปกติบ่
แม่นแม่นช่วงระยะที่เขาอยู่ในของน้ำแม่เขาอ่ะเขาก็สิหัดกินอาหารน้ำแม่เขาอยู่แล้วเขากินช่วงนั้นอยู่แล้ว
เออ
พอเขาเอาออกมาเขาก็ให้อาหารเขาก็สิมีนมไปเสริมจักหน่อยแบบสลับกันไปหัดเขากินหัดเขากินไปนะ พอเขามาแยกนมออกมาแล้วเขาสิกินอาหาร เม็ด
ครับ
กินอาหารเม็ดสูตรหนึ่ง พอสมมุติกินไปแล้วเขากินอาหารเป็นแล้วบัดนี้เขาอัดอาหารอย่างเดียวเลย อัดอาหารอย่างเดียว
อืม
อัดอาหารอย่างเดียวอันนี้ผมคือว่าใน จังไดล่ะ ในกรณีที่เลี้ยงขุนนะครับเลี้ยงขุนยังบ่ได้ว่าเลี้ยงแบบเป็นแม่พันธุ์เนาะ เลี้ยงขุน
คือคุณให้ใหญ่ก่อน
ขุนให้น้ำหนักเขาได้ เขาสมมุติเขาตีเกียนไว้7 กิโลจังซี่
อ่า
ขุนเพราะเขากาสายตาก่อนว่าเฮ้ยตัวนี้หมูเขาน่าจะได้แล้วลองเอามาสั่งกิโลเบิ่ง
ครับ
ลองจับตัวที่น้อยในคอกอ่ะน้อยกว่าหมูในคอกอ่ะมาจับกิโลเบิ่งก็ได้จังบ่ได้จับตัวหลายเบิด พอเขาจับตัวน้อยปุ๊บได้จัก6 โล 8จังซี่ตีไป เดี๋ยวพ่อค้าไปเลย
คันใหญ่กว่าก็
แม่นพ่อค้าบอกว่าเดี๋ยวมื้ออื่นผมมาเอาครับจังซี่มันบ่มีทางอย่างน้อยก็3-4 มื้อมาเอาครับเขาก็จะมีรอบจับของเขา
อืม
ทุกมื้อตลาดหมูป่าก็กว้าง กว้างอีหลีคันไผสนใจทั้งแม่ก็ขายได้ลูกก็ขายได้
คือขายได้เบิดเลย
แม่ปดก็ขายได้ ผู้ก็ขายได้
ทำได้เกาะ แม่ยังเกาะ
แม่ปด
แม่ปลดนี่คือหยัง
แม่ปดนี่คือแบบหมูที่เขาแบบเฒ่าแล้ว
อ๋อคือผสม
ยังผู้เฒ่าแล้วบอกไงผู้เฒ่านะ
คืออันให้ลูกให้หลานมาอะไรแล้ว
แม่นแม่นบอกไงผู้เฒ่าอะแหละ
อาม
เอาไปหัน
เขาก็จะไปขายเนี่ยขายยัง
โอ้
อืม
หันเลยบ่
เก็บยังก็ผัดเป็ดหมูป่า
แม่นเขาก็จะไปทางหุ่นเดี๋ยวไอ้ตัวนั้นคือยังบ่ได้ผมยังบ่ได้ศึกษาครับแต่ว่าคือผมอยู่คอกผมก็สิขายอยู่สองแบบนี่แหละก็คือขายแบ่งแล้วก็ขายแบบจังได๋ล่ะขายหันเอ้ยขายน้ำหนักเนาะพ่อค้าเนาะขาย ก็ตีไปค่าปลีกกับค่าส่งเนาะต้องคิดเอาคิดง่ายๆค่าปลีกกับค่าส่งค่าปลีกก็ขายแบ่งจังซี่ตัวอยากได้ก็เอามาเอาไปเลี้ยงตัวสองตัวจังซี่
ไปแบ่งเลี้ยง
ว่าแต่ว่าสิลองเอาไปเบิ่งอยู่พี่น้อง
<laughs>
ถ้าเดียวได้มาเป็นคู่แข่งเพิ่นนะ
มันจะหักแต่หักเด้อ
ก็บ่มีบ่ขายมาขายผมก็ได้
ซื้อแล้วเพิ่นไปอ่ะไม่ใช่ว่าเอามาขายคืน
ราคาก็นี่แหละครับก็สิตามมันต้องบอกตัวนี้ราคาก็อาจจะมีขึ้นมีลงบ่แม่นว่า1,000ก็สิ1,000ตลอดนะครับเคยตกอยู่มาตัว7โล8 7กิโล ราคาอาจอยู่800ก็มี
มันอาจจะขึ้นนะ
ตามเทศกาลปีใหม่สงกรานต์เข้าพรรษาหยังเขาก็จะมีเทศกาลของเขา
ลงมาแน่แล้วแต่ยาม
แล้วบอกเลยราคาบ่ต่ำกว่า700แน่นอน ถ้าเป็นซื้อหันพ่อค้าที่เขาไปซื้อหันนะเขาซื้อโลละ100เด้
ราคาบ่ต่ำกว่า700นี่บ่แม่นหมูใหญ่เด้
เขาซื้อโลละ100เด้
หมูน้อยซื้อโลละ100
นะ โลละ100โลละ100เฮาเสียเปรียบบ่มันก็ แต่ว่ามันก็สูสีอะสูสีกับพ่อค้าพ่อค้าเขาซื้อ7กิโลพันจังซี่
อ่า
แต่ถ้าขายหันซื้อโลละ100จังซี่ แม่นโตสิเรียกขายหยังแม่นบ่ ก็ต้องเอาไปเอาฝากไปคิดนะครับฝากไปคิดเอาฝากไปคิดเอา แต่ว่ามันได้แน่นอนมันได้แน่นอน
แล้วก็ หลายๆคนเนาะผู้เพิ่นอยากเฮ็ดอยากเลี้ยง
งั้นผมบอกอยู่เนี่ยหมูมีแค่8ตัว7ตัว8ตัวสามารถคลอดให้ลูกได้ตลอดปีก็มีครับอยู่ที่ว่าเฮาวางล็อกเขา
อืม
ถูกฤดูบ่ ถ้าหมูตัวนี้คลอดมกราหมูตัวนี้คลอด กุมภามีนาเมษาก็ตัวละคอกก็ได้
เอ้ ยามมัน เขาเอิ้นว่าหยังวะ ยามที่มันสิขึ้นมันสิติดสัตว์จังซี่ มันใช้เวลาโดนไว้หรือว่ามันตกเป็นยามของมันคือกันหรือว่าแล้วแต่
อ๋อ เวลาเขาตีสัตว์เนาะคือต้องจับไปจังซี่ครับเวลาเขา เฮานับถ้าเป็นหมูแม่สาวเฮาเบิ่งเพศเขาครับเบิ่งอวัยวะเพศเขาเนาะ อาจจะมีบวมๆจักหน่อย
ครับ
ว่าไงซองเบิ่ง <laughs> หูหมีนะ
สองคน
ซองเบิ่งหูนะ หูหมีนะ
เข้าใจกัน
คนเฮาเลี้ยงหมูอยู่แล้วซุมื้อเนี่ยเฮาสังเกตเบิ่งเลยครับ
เบิ่งสู้มือไว้แล้ว
มันสิมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว
มันสิต่างอยู่แล้วนี่
มันอาจจะบวมบ่แม่นแตนต่อได้บ่ บ่ได้ลามกนะมันสิคืออีหลีเด้ครับมันแบบมันจะบวมๆแดงๆหน่อยถ้าเป็นหมูแม่สาวก็
อืม
ต้องเบิ่งจักหน่อยแต่ว่าคันเป็นแม่ม่านที่เขาเคยผ่านการมีลูกมาแล้วสิเบิ่งง่ายเพราะว่าอย่างที่ถ้าเขาติดสัตว์เขาเบิ่งบวมๆแดงๆจักหน่อย มันแม่นหรือบ่แม่นจังซี่บางเทื่อเนาะแต่ว่าแม่เขาอาจสิแบบ สูสีแบบกระวนกระวายแบบ หนจักหน่อยนะคือจังเขาให้เงียไปแล้วเอ้าคือจังหมูกินข้าวบ่อิ่มแท้จังซี่นะคือหนแท้จังซี่เฮาเบิ่งจากตัวนั้นก็ได้
เออ
เบิ่งจากตัวนั้นเฮาก็มีตัวผู้แล้วก็ปล่อยเข้าไปเลย
ไอ ช่วงมันช่วงประมาณเดือนใดที่มันสิขึ้นมันเสียนี่
หมูขึ้นน่ะมันอยู่ถ้าเป็นแม่ที่เขาเคย ถ้าเป็นหมูแม่ไม่เลยเนาะแม่สาวใหม่ๆเลยก็อยู่ประมาณ8
ครับ
เดือน
<laughs>
เอ้ย 8 เดือน
8 เดือน
8 เดือนโดยประมาณ แล้วที่เนี่ยเขา ถ้าเป็นแม่สาวเอ้ยถ้าเป็นแม่ที่เคยท้องมาเนี่ย หลังยานมจับไปประมาณอาทิตย์ถึง2 อาทิตย์แล้วแต่
โอ้ไว้อยู่ตัวนี้
ไว้เพราะว่าแบบ ผลิตต่อเนื่องเลยนะว่าไงผลิตต่อเนื่องเลย
อืม
คลอดปุ๊บแยกนมก็เยอะคลอดปุ๊บมันจะต้องจับระยะสิคลอดปุ๊บ
ตรวจทุกเดือน
แล้วก็แยกนม แยกนมปุ๊บเฮาเลี้ยงแล้วก็เฮาสังเกตอาการบางตัวหลังแยกนม2-3มื้อก็ขึ้นก็มีเด้
คือเอาง่ายๆคือมันก็บ่ได้ขึ้นพร้อมกันทุกตัวแม่นบ่
บ่ได้พร้อมกันแต่ว่าเฮาต้องเบิ่งอันระยะหมูเฮาพร้อมว่า
อืมว่าตัวนี้จักเดือนแล้ว
ดมอยู่คอกอ้ายตัวนี้หมูที่ยืนคอกอยู่ประมาณ8-9ตัว
ครับ
สามารถให้ลูกได้ทุกปีเอ้ยทุกเดือนพร้อม
ให้ลูกเดือนได้บ่
ให้ทุกเดือนให้ลูกทุกเดือน
เดี๋ยวมันตั้งท้องนี่ โดนบ่
120มื้อตีไป4 เดือน
อืม
4 เดือน อาจจะมีขัดเกินนิดนึง
4 เดือนกับประมาณปีละ3เทื่อเนาะ
ปีละแม่นโดยประมาณตีไป3มื้อเอ้ย3เทื่อก็ได้หรือ2เทื่อก็ได้
กันสุด
ตีไปคร่าวๆก็ 2เทื่อ
กินกินเบิดแล้วเด้นี่
<laughs> เจ้าของซ่องกินกันเลย
ให้มันน้องมาเองนี่นี่
เพราะว่าเลี้ยงเลยครับมันนั่นมันดีอยู่ มันเป็นรายได้เสริมดีอยู่ เพราะว่าหยัง
ๆเฮาบ่ได้จูงออกคอกคืองัวหรอก
บ่ได้ไปเกี่ยวหญ้าเครื่องว่า ของผมมาเกี่ยวบอล รอบนึงจะได้4มื้อ คิดเบิ่งเอาครับ
เออ
เกี่ยวหญ้าให้งัว
ซุมื้อ
เช้าแลงเช้าแลงสำถาดงัวครับบ่ได้ดูถูกงัวเด้ครับแต่ว่า ต้อง
จำหาให้มันกิน
แม่นครับปรับเปลี่ยนปรับวิธีให้ครับคันไป มีสวนหญ้าก็ดีครับ แต่ว่าคันเป็นงัวเอ้ยคันเป็นหมูเนี่ย ผมเกลี่ยอาหารแค่เช้ากับแลง เช้าเกลี่ย9 โมงก็ได้ครับ
อืม
บ่ต้องตื่นเช้าไปเกี่ยวหญ้าครับ
เอะแล้ว สิว่าหยังวะแนวกินมันนี่คันบ่มีบ่อนเด้
คันบ่มีบ่อนเนาะห้ำผสมน้ำ
คันสมมุติเขาเจ้า คือยังเฮาหาบ่อนบ่ได้ก็ให้ทำผสมน้ำ
ห้ำผสมน้ำง่ายๆก็ได้ คือเขาดีด
ต้น
เขาเก่าเขาหยังก็ได้มาต้ม
กล้วย ต้นกล้วยเลย
กล้วยก็ได้สับต้องสับ
คือเฮาต้องสับละเอียดให้
แม่น
เอาต้นกล้วยสับนี่ไปคลุกกับห้ำบ่
แม่นได้คือกัน ใบกล้วยก็กินได้เนี่ยใบกล้วยเนี่ย
ใบตองอ๋อ
กินไปเข้าคอกกินได้คือกัน
จิ้มไปจังเชิงแหวงเสียบ่
มีประโยชน์ด้วยเนี่ย
อืม
เขาสามารถสรรพคุณเขาอ่ะลองไปเปิดใน Google มันก็ได้ครับสรรพคุณเขาน้ำใบกล้วยน้ำไอ้นี่เขาเนี่ย รักษาลำไส้
ครับ
นี่โปรตีนนะครับเนี่ย
คือเฮาทิ่มให้อันเป็นใบนี่บ่
ไปเบิ่งคลิปผมก็ได้มีโปรตีนด้วยเนี่ย แม่นครับบ่ต้องสับถ้าเป็นใบกล้วยนี่แนะนำว่า บ่ต้องสับก็ได้ทิ่มลงไปเลย
อืม
เพราะว่าใบกล้วยเขามีโปรตีนคือสามารถแทนหญ้าก็ได้นะครับ
ครับ
ถ้าไป
มันไผมีปลากล้วย
หมูน่ะกินหญ้าในเปียกก็ได้
หญ้างัวหญ้านี่บ่
แม่นถ้าเฮาสมมุติไผมีงัวอยู่แล้วแล้วก็มีหมูอยู่แล้วเนี่ย เฮาทิ่มหญ้าในเปียให้งัวเนี่ยงัวสิกินแต่ใบ ลำต้นอย่าไปเอาทิ่มนะครับลำต้นมันเอาทิ่มให้หมูกินก็กินได้ครับ
อืม
มีโปรตีนนี่กัน กินได้เบิด
หมายถึงว่ากินเพียบตัวนี้
แม่นแต่ว่าถ้าเป็นพวกเศษอาหารก็แนะนำบ่ก็บ่ค่อยแนะนำครับเพราะว่าเศษอาหารบางเทื่อ เขาอิหยังก็มักหมมมาหลายมื้อเนาะ
อืม
จะมาจากทางใดบ่รู้
อาจจะเสียสิหยังมาก่อน
หรือว่าอาจจะแม่นเพราะว่าอยู่คอกเคยมีครับ ตอนนี้ผมเลี้ยงบอนต้ม 100% เลย บอนต้ม 100% เลยบ่ว่าหยังเดียวเฮาสิได้ตัดปัญหาหมูซึมหมูป่วยไป
บอนนี่ ปลูกเลี้ยงไว้เองหรือว่าไปเอาน้ำหนองน้ำสาน้ำนั่นน้ำนี่
ก็มีปลูกไว้ครับปลูกไว้ก็มีแล้วก็น้ำสาน้ำหลังโรงงานนี่ส่วนมากก็จะเป็นโอปลาใหญ่ครับผมเอาเป็นปีแล้วยังบ่เบิดอยู่เนี่ย
โรงเรียนพากันไปเอาบอน
ผมบ่ได้บอกเราพิกัดเด้ <laughs> ต้องบอกพิกัดลับ
มันสิเบิดก่อน
<laughs> เขารหัสให้ถึก
โมเมนต์อัน โมเมนพากันไปเอาบอนสีมาให้มันกินเนี่ย
<laughs> ต้องบอกนี่บอนมีสองอย่างบอนคั้นกับบอนหวานต้องเบิ่งให้เป็นครับ
เอาบอลคันกับบอลหวานต่างกันยังไงมัน
เบิ่งที่ใบก็ได้
สาระได้เนื้อทั้งนั้นเลย
แม่บอนหวานก็จะเป็น ใบเรียบๆหน่อย ถ้าเป็นบอนคั้นก็จะเป็นยักษ์ๆเป็นยักษ์ๆลายๆแหลมๆอ่ะ
คือขอบใบมันเลยวะ
มันจะเป็นแหลมๆคือจังใบโพธิ์อ่ะ
คันบัวนี่มันสิม้วนเลย
แม่นถ้าเป็นบอนหวานนี่เป็นดอกม้วนๆ <laughs> ถ้าเป็น
บอล บัว คันบอลหวานนี่มันสิม้วนเลย
เอาสังเกตง่ายๆเนาะสังเกตเป็นเรียบ
อันนี้เอามากินกับตำบักหุ่งอ่ะ
แม่นครับแม่นแม่นแม่นบอนหรือบัวก็ได้ <laughs>
แต่ว่าบัวเดี๋ยวหยาดจังหน่อย
แต่ว่า <laughs> ผักบุ้งก็ได้ครับผักบุ้งจริงคือกระต่ายเนี่ยครับกินได้สบาย
ผักบุ้งนี่ให้เลยมาจากว่าต้องต้ม
แม่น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  เพราะว่าเขาบ่ต้องไปยากเรื่อง
ยำเลย
อาหารมันหรอก อาหารเขาโอ้ไงเขาจำลองกันอยู่ป่ากินอยู่ป่าเขาครับ มีพวกผลไม้อิหยังก็โยนให้เขากินก็ได้
แซ่บป่ะ
เครื่องท้องไว้เลยเนี่ย
มันไปโยนบักตาลเนี่ยมันกินได้เลยข้าคอ
เอาบักตาลอยู่อะไรไหมเออ
มีแต่บักตาลเนาะอยู่งั้นก็ได้
ข้าคอหมูไก่เดียวมาเดียวบักตาลข้าคอเดียว
เลียเลียหรือตรวจบ่ได้พ่อ
เคยจิ้มแล้วอยู่คอเคยจิ้มแล้วหมูบ่กิน
อยู่ยังบักตาล
แค่นไอ้เห็นว่ามันคือหอมแด้มัน พอได้หมูบ่กินมัน
มันก็หอมดีแหละดิ
ขมเนาะไอ้ไปที่เมืองเนาะ
บักตาลซุกเลยวะ
แม่น ดีเลี้ยงรถไม่มี ไปมีเวลา เช้า แบบ ตื่นเช้ามา6 โมง 7 โมงก็ได้ให้อาหาร
แต่ปกติคนเฮามันก็มีแหละมันบ่เช้ากับแลงเนาะ
แม่น ก็เรื่องคลอดเอาเรื่องคลอดเนาะว่านี่เป็นการเลยเรื่องคลอดเนี่ยเขาบ่ต้องไปเป่ามันก็ได้ เขาเฮ็ดคอกให้มันแห้งครับ
คือเฮาบ่ต้องไป
บ่ต้องไปทำคลอด
นั่งเฝ้าเอาคือจังงัวคือจังหยังเนาะ
บ่ต้องไปแม่น คือเขาเฮ็ดคอกให้แห้งแล้วก็เอาฟางรองพื้น เวลาเขาคลอดเขาลูกเขาจะบ่ได้คุกขี้ดิน เพราะนับขาคุกขี้ดินแล้วบางเทื่อเขาบ่รู้ว่าเขาสิมีอัน พวกขี้เกียจพวกหยังเนาะพวกไงเนาะพวกแมลงหยัง เป็นคอกปูนก็ดีแต่ว่าก็เรื่องกินก็คอกปูนก็
สิหนักจังหน่อย
สิหนักจักหน่อย คันคอกถ้าเป็นแนะนำเลี้ยงฤดูใดก็หน้าแล้งหน้า พุ่นล่ะครับ หน้าแล้งหน้าร้อนพุ่นละ หน้าหนาวก็ได้หน้าหนาวก็หน้าฝนเนี่ยถ้าคอกเฮาระบบน้ำบ่ดีก็เละอยู่ครับอยู่คอกก็เละคือกัน
คือระบบกินมันสิหนักจังหน่อย
แม่นก็ว่าง่ายก็แต่ว่ามันเหม็นบ่ก็มีส่วนแหละมันอยู่ดินมื้อใดที่บ่มีฝนบ่มีหยังก็บ่เหม็นนะครับ
ครับ
มันเป็นเรื่องธรรมดาก็คนขี้ยังเหม็นเลยเนาะ <laughs> มันบ่ได้ยากเด้
อืม
กันมันเหม็นก็เอา EM ผสมน้ำเทราดกินก็หายเขา
ดับ
แม่นครับ สบายสบายเลย ดีเด้
อิ่มไหม
แซ่บอยู่นี่
แซ่บอยู่อยู่นี่
ถอดไก่เลย
วันนั้นเห็นกินนิดเดียว
<laughs> โอ้ย
เอากับประมาณนี้แหละพี่น้องงั้นผู้ใดอยากได้ข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมก็ติดต่อส่องได้
หมูป่าท่งนาฟาร์มครับ
หมูป่าท่งนาฟาร์ม
เข้าไปเบิ่งก็ได้ครับผม
ครับผมเดี๋ยวจะทิมลิงก์ไปให้อยู่ข้างล่างนี่ละเขาไปเบิ้งครับครับผม
คันมักก็เข้าไปเบิ่งครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ผู้ใดที่เขาหลงเขาเบิ้งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อพี่น้องเด้อให้แล้วคลิปหน้าพอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดี
บ่รู้ <laughs>